ประวัติศาลแรงงานภาคหก นับแต่ได้มีพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กำหนดให้จัดตั้งศาลแรงงานกลางขึ้นในกรุงเทพมหานคร ต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกาเปิดทำการศาลแรงงานกลางขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตั้งอยู่ณอาคารเลขที่ สี่ศูนย์สี่ ถนนพระราม สี่ แขวงมหาพฤฒาราม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ นับว่าเป็นศาลแรงงานแห่งแรกของประเทศไทย มีเขตอำนาจตลอดกรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดปทุมธานี แต่ในระหว่างที่ศาลแรงงานภาค และศาลแรงงานจังหวัด ยังไม่ได้เปิดดำเนินการในท้องที่ใด กฎหมายกำหนดให้ศาลแรงงานกลาง มีเขตอำนาจในท้องที่นั้นด้วย ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีศาลแรงงานภาค หรือศาลแรงงานจังหวัดเปิดทำการ ดังนั้นศาลแรงงานกลางจึงมีเขตอำนาจในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร เมื่อมีคดีแรงงานเกิดขึ้นในท้องที่ใด คู่ความมีสิทธิ์จะนำคดีไปฟ้อง หรือร้องต่อศาลแรงงานกลางได้ทั้งสิ้น โดยยื่นคำฟ้องหรือคำร้องที่ศาลจังหวัดแห่งท้องที่ที่มูลคดีเกิดขึ้น หรือยื่นคำฟ้องหรือคำร้องที่ศาลแรงงานกลางก็ได้ องค์คณะผู้พิพากษาจะออกไปนั่งพิจารณาพิพากษาคดีณศาลจังหวัดแห่งท้องที่นั้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศาลแรงงานกลางได้เปิดทำการศาลแรงงานกลางสาขา เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ในพื้นที่ที่มูลคดีเกิดขึ้น และลดปัญหาการเดินทางไปนั่งพิจารณาคดี ทั้งด้านบุคลากร และด้านงบประมาณ ตามจังหวัดสำคัญรวม สิบสี่ สาขาได้แก่ สาขาภูเก็ต สาขาระยอง สาขาสุราษฎร์ธานี สาขาสงขลาสาขาประจวบคีรีขันธ์ สาขาสมุทรปราการ สาขาสมุทรสาคร สาขาเชียงใหม่ สาขาอุดรธานี สาขาอุบลราชธานี สาขาชลบุรี สาขานครราชสีมา สาขาธัญบุรี และปทุมธานี และสาขานครสวรรค์ ในแต่ละสาขาจะมีเขตอำนาจครอบคลุมท้องที่จังหวัดต่างๆ ตามที่ได้กำหนดไว้ โดยศาลแรงงานกลางสาขานครสวรรค์ มีเขตอำนาจตลอดจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดชัยนาท จังหวัดตาก จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดอุทัยธานี รวม สิบ จังหวัด มีที่ทำการตั้งอยู่บริเวณชั้นสอง ของอาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดจำนวนที่ตั้งเขตศาลและวันเปิดทำการศาลแรงงานภาค ฉบับที่หนึ่ง ถึงฉบับที่สาม กำหนดจำนวนที่ตั้งเขตศาลและวันเปิดทำการศาลแรงงานภาค จำนวน เก้า ภาค ซึ่งศาลแรงงานภาค หก เปิดทำการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปโดยใช้อาคารร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์ ถนนริมน้ำ ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ มีเขตอำนาจครอบคลุมท้องที่จังหวัดต่างๆ เช่นเดียวกับศาลแรงงานกลางสาขานครสวรรค์ เว้นแต่จังหวัดชัยนาท ศาลแรงงานภาค หก ได้เปิดทำการโดยใช้อาคารร่วมกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์เรื่อยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลากว่า สิบห้า ปี แต่เนื่องจากพื้นที่ในการรองรับประชาชน ผู้มีอรรถคดีความและประชาชนทั่วไปไม่เพียงพอ อีกทั้งปริมาณคดีความที่เข้าสู่ศาลแรงงานภาค หก มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ศาลแรงงานภาค หก จึงได้รับการจัดสรรงบประมาณจากศาลยุติธรรม ให้ดำเนินการก่อสร้างศาลแรงงานภาค หก แห่งใหม่ซึ่งการดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาได้มีประกาศคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม เรื่องเปลี่ยนแปลงสถานที่ตั้งของศาลแรงงานภาค หก ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ย้ายจากอาคารที่ทำการหลังเดิม ไปยังอาคารที่ทำการหลังใหม่ เลขที่ เก้าเก้าเก้า หมู่ที่หนึ่ง ถนนพหลโยธิน ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลแรงงานภาค หก โดยนายจีรพัฒน์พันธวี อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค หก จัดพิธีอัญเชิญองค์ครุฑขึ้นประดิษฐาน ณ อาคารที่ทำการศาลแรงงานภาค หก หลังใหม่ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายบุญชูทัศนประพันธ์ ประธานศาลอุทธรภาค หก เป็นประธานในพิธี และมีผู้บริหารศาลอุทธรภาค หก ผู้บริหารสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค หก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลในสังกัดสำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาค หก ผู้พิพากษาสมทบ และผู้ประนีประนอมในศาลแรงงานภาค หก ผู้บริหารศาลปกครองนครสวรรค์ สำนักงานอัยการคดีแรงงานภาค หก และมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีดังกล่าว โดยอาคารแรงงานศาลภาค หก หลังใหม่ได้เริ่มทำการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ตราประจำศาลแรงงานภาค หก สำนักงานศาลยุติธรรมได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราประจำชาติขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หก เซนติเมตร ลายกลางเป็นรูปมือสองมือร่วมกัน ทูลดุลพาหะที่มีกนกแทรกอยู่เบื้องล่าง ริมขอบดวงตราเป็นแพรแถบ บรรจุอักษรว่าศาลแรงงานภาค หก เป็นตราสำหรับประจำศาลแรงงานภาค หก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ตราประจำศาลแรงงานภาค หก มีลักษณะแตกต่างกับศาลอื่น ตราดังกล่าว กองหัตถศิลป์กรมศิลปากรเป็นผู้ออกแบบ และให้ความหมายไว้ว่าเป็นรูปมือนายจ้างและลูกจ้างร่วมกันเทิดทูนความเป็นธรรมของสังคมในการประกอบกิจการงาน ตลอดจนความสามัคคีปรองดอง ปัจจุบันศาลแรงงานภาค หก มีเขตอำนาจรวม เก้า จังหวัดดังนี้ กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ตาก สุโขทัย นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ พิจิตร อุทัยธานี พิษณุโลก ศาลที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลแรงงานภาค หก มี สิบสาม ศาลดังนี้ ศาลจังหวัดกำแพงเพชร ศาลจังหวัดตาก ศาลจังหวัดแม่สอด ศาลจังหวัดนครสวรรค์ ศาลจังหวัดพิจิตร ศาลจังหวัดพิษณุโลก ศาลจังหวัดเพชรบูรณ์ ศาลจังหวัดวิเชียรบุรี ศาลจังหวัดหล่มสัก ศาลจังหวัดสุโขทัย ศาลจังหวัดสวรรคโลก ศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ ศาลจังหวัดอุทัยธานี อาคารที่ทำการศาลแรงงานภาค หก หลังใหม่ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าเก้าเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ถนนพหลโยธิน ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ หกศูนย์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  ภายในอาคารศาลแรงงานภาค หก หลังใหม่ ประกอบด้วยห้องทำงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งมี หก กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานช่วยอำนวยการ กลุ่มงานคลัง กลุ่มงานนิติการ กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท กลุ่มงานบริหารจัดการคดี และกลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี และยังมีห้องไว้บริการปรึกษาปัญหากฎหมายแรงงาน ซึ่งประชาชนสามารถติดต่อขอรับคำปรึกษาได้ที่บริเวณชั้นหนึ่ง และที่บริเวณชั้นสอง ยังมีห้องไกล่เกลี่ยและประนีประนอม ห้องพักผู้ประนีประนอม ห้องพักพนักงานอัยการ ห้องพักทนายความ และห้องพิจารณาคดี จำนวน ห้า ห้อง และที่บริเวณชั้นสาม ประกอบด้วยห้องพักผู้พิพากษา ห้องพักผู้พิพากษาสมทบ ห้องประชุม และห้องสมุดไว้สำหรับค้นคว้าข้อมูลทางกฎหมาย บุคลากรในศาลแรงงานภาค หก ประกอบด้วยข้าราชการตุลาการ ได้แก่ นายจีรพัฒน์ พันทวี อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค หก นางอัชราจันยามั่น ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานภาค หก นายวัฒนาเอี่ยมอธิคม ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานภาค หก นายสมพร ฮีเกษม ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลแรงงานภาค หก นายปัญญามั่นคงผู้พิพากษาอาวุโสในศาลแรงงานภาค หก นายธรรมนูญโพธิยาสานนท์ เลขานุการศาลแรงงานภาค หก คณะผู้พิพากษาสมทบจำนวน ห้าสิบสาม ท่าน ปัจจุบันมีนายสมเกียรติศรีสุพรกรกุล เป็นประธานผู้พิพากษาสมทบ คณะผู้ประนีประนอมจำนวน สามสิบ ท่าน ข้าราชการธุรการประกอบด้วย นางอนัญญาเสือเล็ก ผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลแรงงานภาค หกและเจ้าหน้าที่จำนวน หก กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มงานช่วยอำนวยการ กลุ่มงานคลัง กลุ่มงานนิติการ กลุ่มงานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท กลุ่มงานบริหารจัดการคดี กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดีศาลแรงงานภาค หก เป็นศาลที่มีหน้าที่หลักในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ช่วยยุติข้อพิพาทให้กับลูกจ้างและนายจ้างในคดีแรงงาน พร้อมอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนอย่างเสมอภาคและทั่วถึง หากท่านมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการติดต่อราชการศาลแรงงานภาค หก สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง หมายเลขโทรสาร ศูนย์ ห้า หก สอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล บี เอ็น เค ดับเบิลยู ซี ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อีเมล แอล บี เอ็น เค ดับเบิลยู ซี แอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช